ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Pixel Painter Profile วันนี้ทุกๆท่านจะได้รู้จักกับแขวะตำนานตระกูลโลกไม่ลืม แขวะก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปี 2018 โดยในยุคนั้นเป็นยุคทองของนักวาดภาพหลากฝีมือ จึงทำให้จิม นักวาดภาพทั่วไปไร้ฝีมือนั้น ได้มองเห็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่เขาจะวาดฝันตระกูลที่มีชื่อเสียงและยิ่งใหญ่ โดยในวันหนึ่งจิมพบกับเด็กสาวนิรนามคนหนึ่ง ที่แตกต่างออกไปจากคนทั่วไป จิมนั้นจึงสืบเสาะหา จึงทำให้รู้ว่าเด็กสาวนิรนามคนนี้ มีความสามารถในการลบผู้คนให้หายไปจากเกมได้ โดยอำนาจที่หอมหวานเปรียบดังมีปืนไว้ครอบครอง
Don't you see?
จิมจึงตั้งชื่อให้เธอว่าซาตาน และในวันหนึ่งซึ่งเป็นวันทั่วๆไปของตระกูล จิมได้ท้าสู้กับตระกูลชื่อดังอย่างเอเมรอน ในวันนั้นเป็นวันที่มีการรวบรวมยอดนักวาดภาพหลากฝีมือของตระกูลทั้งสองตระกูล โดยแดนซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งตระกูลแขวะและเป็นเพื่อนสนิทของจิม ด้วยความสงสัยในการต่อสู้ แดนได้ถามจิมว่าหลังจากสู้เสร็จนายมีแผนจะทำอะไรหรอจิมฉันระสงสัยจริงๆ จิมไม่ตอบแดน แต่พูดไปเพียงคำเดียวว่า ต้องชนะ ต้องชนะ และหลังจากจบจากการต่อสู้อันดุเดือด จึงทำให้ผลออกมาว่าตระกูลแขวนนั้นเป็นฝ่ายได้ชัยชนะ สมาชิกภายในตระกูลแขวนนั้นดีใจอย่างมากที่ได้รับชัยชนะ แขวนจึงมีการเหยียดหยามดูถูกตระกูลที่ตนเองชนะ โดยสมาชิกจึงถามจิมว่าหลังจากเราชนะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ จิมจึงพูดด้วยรอยยิ้มอันน่ากลัว ไม่ต้องห่วงหรอกทุกคน เอเมรอสเป็นตระกูลใหญ่ เขาไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ของเราได้แน่นอน ในไม่ช้าเขาจะเลิกเล่นและถอนตัวทันที ขอเสียงให้กับชัยชนะหน่อยครับ ทันใดนั้นเองจึงมีเสียงปรบมือและเสียงยกยอต่างๆให้จิมเป็นจำนวนมาก และในวันต่อมา แดนจึงจะไปติดต่อหัวหน้าตระกูลเอเมรอนเรื่องการแข่งขัน แต่แดนพบว่าตระกูลเอเมรอนนั้นหายไปทั้งตระกูลไม่ว่าจะเป็นสมาชิก หรือตระกูลนั้นสาบสูญอย่างน่าตกใจ แดนจึงเกิดความสงสัยและวิตกกับเหตุการณ์ดังกล่าว แดนจึงไปหาจิม และถามจิมว่าทั้งหมดนี้เกิดอะไรขึ้น จิมยิ้มใส่ซึ่งแดนรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รอยยิ้มของจิมที่รู้จัก จิมบอกกับแดนไปว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ มนุษย์เห็นแก่ตัวเกิดมาเป็นผู้ล่าและไต่เต้าตัวเองเพื่ออยู่จุดสูงสุด แดนจึงบอกกับจิมไปว่า ฉันไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ ไม่ว่าอย่างไงเหยื่อก็สมควรที่จะพัฒนาต่อได้ ไม่ใช่กำจัดทิ้งโดยไร้ประโยชน์ แดนจึงเดินออกจากจิม ในตอนนั้นเองแดนได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นสมาชิกตระกูลแขวนแดนได้ถามว่าเธอมีชื่อว่าอะไรหรอ เด็กสาวนี้ระนามไม่ตอบแดน แดนจึงบอกว่าถ้าไม่ยอมบอกข้าจะไปฟ้องจิมแน่นอน เด็กสาวคนนั้นก้มหน้าลง และพูดเบาๆว่า
มิว
แดนบอกว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองเธอชื่อมิว เธอเป็นเด็กใหม่ละสิมิว มิวส่ายหัว แดนถามต่ออยู่มานานแล้วละสิ แล้วปกติเธอทำอะไรหรอไม่ค่อยได้เห็นเลย ถ้าเป็นแบบนี้จิมเขาไล่ออกแน่นอนเธอรู้ไหมมิว มิวพูดเบาๆกับแดนไปว่า
หนูลบผู้คน
แดนนั้นนิ่งไปชั่วขณะ แดนจับจุดทุกสิ่งทุกอย่างได้ทันที และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานตระกูลไร้พ่ายไขว่